ครับ สวัสดีครับ รักบี้ครับนะครับ ผมก็วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการใช้ การบริการของขนส่งเอกชนนะครับ ก็จะมีของแฟลชของเคอรี่ของเบสนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์ไทยครับครับ ก็จะเริ่มจากบริษัทแรกนะครับที่เป็นเคอรี่นะครับ เคอรี่ บริษัทเคอรี่เนี่ยข้อดีของเขานะครับ ก็ ส่งตรงเวลาครับ ครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็เคอรี่เนี่ยก็จะเป็นบริษัทเอกชนเจ้าแรกนะครับ ที่เข้ามาที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ที่ ริเริ่มโครงการเกี่ยวกับการเก็บเงินปลายทางหรือ ซี โอ ดี นะครับ ก่อนเจ้าอื่นนะครับผม และนอกเหนือจากที่ผมพูดมาทั้งสามข้อแล้วเนี่ยเคอรี่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมีแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันของเคอรี่เองเนี่ยค่อนข้างที่จะเช็คสินค้าแล้วก็ตามสินค้าได้ แล้วก็สามารถรู้ตำแหน่งของสินค้าว่าถึงไหนแล้ว และนอกเหนือจากที่ผมพูดทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือว่าเคอรี่เนี่ยถ้าหากว่าสินค้าเราเกิดมีปัญหา ในการจัดส่งหรือว่ามีการ delay หรือการล่าช้าเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถโทรหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดซึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดเป็นเบอร์กลางนะครับในการที่ติดตามพัสดุนะครับก็ค่อนข้างโทรได้ง่ายพนักงานก็ค่อนข้างรับโทรศัพท์เร็วกว่าค่ายอื่น ครับแล้วก็มาดูข้อเสียกันครับของเคอรี่นะครับ เคอรี่เนี่ยข้อเสียข้อแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอัตราค่าบริการในการขนส่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เมื่อก่อนเนี่ยเคอรี่ก็ตอนนั้นเคอรี่เข้ามาทำการตลาดที่ที่ที่ไทยใหม่ๆนะครับก็ อัตราค่าบริการเนี่ยก็จะยังไม่สูงมากนะครับแต่ปัจจุบันแล้วมีบริษัทเอกชนก็อย่างเช่นแฟลชหรือ เจ เอ็น ที เลยพวกเนี้ยเข้ามาทำการทีหลังเนี่ยเคอแต่ราคาของเคอรี่เองเนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าอื่นแล้วจากราคาค่อนข้างสูงกว่าเจ้าอื่นครับ ครับส่วนข้อที่สองเนี่ยที่ผมเจอนะครับจากการที่ผมใช้บริการของเคอรี่เองเนี่ยนะครับก็ เมื่อเราของไปส่งที่สาขาเสร็จปุ๊บเนี่ยพนักงานเขาจะทำการคีย์สินค้าตามหน้ากล่องใช่ไหมครับก็คือผู้รับนั่นเอง ก็โดยส่วนมากที่มักจะเจอผิดเป็นประจำก็คือว่า คีย์เบอร์ผิดครับพอคีย์เบอร์ผิดปุ๊บก็ออก tag หรือ label ครับที่ติดกล่องอะทำให้ว่ามีข้อมูลของเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าผิดไปพอผิดไปเสร็จปุ๊บจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเคอรี่เขาก็จะสนใจกับ กับอ่า label label สีขาวๆที่ติดอยู่หลังกล่องนะครับซึ่งเกิดจากพนักงานของสาขาคีย์ติดนะครับเขาก็จะไม่ไม่สนใจดูเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้ากล่องของผู้รับเลยแม้เราว่าเราจะทำหรือชัดเจนแค่ไหนก็ตามนะครับผมอันนี้คือผมค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ค่อนข้างเป็นข้อเสียเพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บจะทำให้เกิดว่าสินค้ามีการ delay หรือช้ามากถ้าหากว่า เราไม่ติดตามสินค้าครับจากที่ผมใช้บริการมาค่อนข้างได้สักระดับหนึ่งนะครับผมก็จะรู้สึกว่ามีปัญหาอยู่ สองสาม อย่างครับที่เกิดขึ้น เรื่องเรื่องตรงนี้นะครับอันแรกก็คือว่าพนักงานอาจจะว่ามีความใหม่ นะครับทำให้ว่าการทำงานอาจจะไม่รอบคอบนะครับในส่วนตรงนี้อันที่สองก็จะเกิดจากว่าลักษณะ คนมาใช้บริการเยอะซึ่งในเวลาเร่งด่วนซึ่งคนต่อคิวเยอะมากอย่างเงี้ยแล้วอย่างพนักงานอยู่หน้าสาขามีแค่สองคนอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เขาต้องเร่งทำเพื่อทำเวลาครับเพื่อเพื่อจะเร่งระบายคนออกไปทำให้ว่าการคีย์ข้อมูลผิดพลาดเกิดขึ้นได้ครับ ครับแล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นการส่งสินค้านะครับ อย่างกรณีอีกกรณีที่ผมเจอนะครับ ก็อย่างเช่นว่ากรณีว่าเราใส่ที่อยู่ของลูกค้าหรือผู้รับอ่ะ ผิดอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยทางของเคอรี่เองเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีค่าดำเนินการนะครับ ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ในการที่จะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่เพื่อให้ไปไปไปส่งอย่างเช่นบางทีพื้นที่เดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละเขตอย่างเงี้ย ก็อันเนี้ยก็ต้องเสียค่าดำเนินการครับ ครับก็มาขนส่งที่สองแล้วกันนะครับขนส่งที่สองเนี่ยก็จะเป็น Flash Express นะครับ Flash Express เนี่ย ขนส่ง Flash Express เนี่ยข้อดีของเขานะครับ ก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าสามารถขนส่งสินค้าได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางพื้นที่อยู่เหมือนกันที่ว่า มีการขนส่งที่ที่ช้าอยู่นะครับ แต่ว่าน้อยมากแล้วนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่สองที่ฮิตกันปัจจุบันก็คืออาจจะเป็นค่าบริการที่ค่อนข้างถูกนะครับ ข้อดีถัดมาที่ของ Flash Express นะครับ ก็คือว่ากรณีว่าพนักงานของ Flash Express คีย์เบอร์ ผู้รับผิดนะครับ พนักงานขนส่งแฟลชเนี่ยเขาก็จะดูที่ เบอร์โทรผู้รับที่เราได้ทำการจ่าตรงหน้ากล่องนะครับ หรือหน้าซองครับเขาก็จะโทรเบอร์นั้นครับ โดยที่เขาก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นกับ tag ที่ทางบริษัทออกมาครับ แล้วก็ข้อดีข้อถัดมาครับของ Flash Express นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องกรณีว่าการเปลี่ยนที่อยู่ครับ ถ้าหากเราเราเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยจะไม่มีค่าดำเนินการใดๆครับ ครับ คราวนี้ก็มาดูข้อเสียของ Flash Express กันนะครับ Flash Express เนี่ย ค่า ค่าส่งสินค้าเนี่ยถูกครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือว่าถ้าหากว่าสินค้านั้นส่งไม่สำเร็จนะครับ กรณีว่าผู้รับเขาปฏิเสธหรือเก็บเงินปลายทางหรืออะไรก็ช่าง เมื่อสินค้าถูกกลับมาต้นทางเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการรับสินค้าคืนครับ ครับก็ตัวของแฟลชเองนะครับ ก็ปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องอ่าไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางหรือการส่งสินค้านะครับ ก็จะมีอ่าตอนนี้จะมีการประกันสินค้า ตีกลับนะครับ ก็โดยเขาจะอ่าเราจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียเพิ่มขึ้น เราก็ต้องทำการจ่ายตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำการส่งสินค้าเลยนะครับ โดยถ้าหากว่าหากกรณีว่าเมื่อเราจ่ายไปปุ๊บ แต่ว่าสินค้าเนี่ยก็มีเหตุที่ต้องตีกลับมาครับ เราก็ไม่ต้องอจ่ายตอนที่เรารับสินค้าตอนที่สินค้าตีกลับมาหามาหาต้นทางก็คือถึงเราแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็ต่อมาก็จะเป็น ขนส่ง Best Express นะครับ Best Express นี่ข้อดีของเขานะครับ อันแรกก็ค่าขนส่งก็ถูก คำว่าถูกเนี่ยคือหมายว่าก็ราคาก็พอกับแฟลชแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเกี่ยวกับเรื่องการจะส่งสินค้าตรงเวลาล่ะคราวนี้ การจะส่งสินค้าเนี่ยก็ถามว่าตรงเวลาไหมก็สามารถจะส่งสินค้าได้รวดเร็วพอสมควรครับ แต่จะมีบางพื้นยังมีบางพื้นที่อยู่นะครับ ที่ทำให้เกิดการ delay ในการส่งสินค้าอาจจะเกิดการล่าช้าได้ครับ คราวนี้ก็มาดูข้อเสียของ Best กันนะครับ ข้อเสียของ Best Express นะครับ Best Express เนี่ย จะมีข้อเสียอยู่ก็คือว่าการให้บริการครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศของเรานะก็คืออาจจะยังไม่ครอบคลุมมากนักนะครับ อาจจะมีบางพื้นที่ที่ไม่ครอบคลุมครับครับข้อเสียถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง กรณีเรื่องเบอร์โทรศัพท์ครับผมถ้าหากว่าพนักงานคีย์ผิดนะครับ พนักงานขนส่งสินค้าที่ปลายทางนะครับ ก็จะทำการสนใจเฉพาะ tag ที่ทางของบริษัทแปะที่กล่องอย่างเดียว โดยที่ไม่สนใจตรงหน้ากล่องของเราครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็จะเหมือนกับ ขนส่งของเคอรี่ครับ แล้วก็ถ้าหากว่าของเบสนะครับ ถ้าหากว่าเราส่งสินค้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วอย่างเช่นว่าผิดอำเภอ แต่ว่าจังหวัดเดียวกันอย่างเงี้ยครับทางของเบสเนี่ยเราสามารถ เปลี่ยน เปลี่ยนที่อยู่ได้เลยครับ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆ แต่กลับกันครับ ถ้าหากว่า เป็นคนละจังหวัดกันอย่างเงี้ย อันนี้ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็น ขนส่งอีกอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไปรษณีย์ไทยครับ ไปรษณีย์ไทยนี่เปิดมานานแล้วนะครับ ไปรษณีย์ไทยข้อดีของเขานะครับ ที่ผม เคยใช้บริการมาเนี่ย ก็คือว่าเขาจะสามารถครอบคลุมได้ทั่วทั่วทั้งประเทศครับตรงนี้ ครับ แล้วก็ข้อดีถัดมานะครับของการส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็คือว่าถ้าหากเราส่งอของที่มีลักษณะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ แต่น้ำหนักเบาเนี่ยค่าขนส่งจะค่อนข้างถูกครับ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าหาก เราเอาสินค้า ที่มีกล่องขนาดใหญ่นะครับ แต่น้ำหนักเบาเนี่ยไปส่งไปไปส่งขนส่งอื่นนะครับ เขาจะคิดตามปริมาตรครับ ซึ่งราคาจะค่อนข้างสูงมากครับ แล้วก็ข้อถัดมาของไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็กรณีว่าสินค้าที่เจ้าอื่นเขาไม่รับกันนะครับ อย่างเช่นตู้เย็นอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย คือและแล้วก็อื่นๆนะครับ อีกหลายอย่างเนี่ย ก็คือว่าของไปรษณีย์เขาจะ สามารถรับส่ง พัสดุให้เราได้ว่างั้นเถอะ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นเขาจะไม่รับครับ เพราะน้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโลครับ ข้อถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอการส่งสินค้าของไปรษณีย์ไทยครับ ไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็จะมีการส่งแบบปกติ แบบปกติ แบบลงทะเบียนแล้วก็แบบ อี เอ็ม เอส คือแบบด่วนพิเศษนะครับ ถ้าเป็นเข้าเงื่อนไขทั้งสามข้อเนี่ยคือไปรษณีย์ไทยเขาก็จะไม่มีการโทรหาลูกค้าครับ ก็ถ้าเผื่อไปถึงปุ๊บก็เขาก็จะเอาไปหยอดที่ตู้ไปรษณีย์ครับ หรือว่าถ้าเกิดมีผู้รับก็สามารถมีคนรับแทนได้นะครับ แต่ถ้าหากเป็นแบบ ซี โอ ดี เขาจะมีการโทร confirm ก่อนที่จะการส่งสินค้านะครับ ครับ คราวนี้ก็จะมาดูข้อเสียของไปรษณีย์ไทยกันนะครับ ข้อเสียของไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็คือว่า เมื่อเราโทรไป หนึ่งห้าสี่ห้า หนึ่งห้าสี่ห้า คืออะไรครับ หนึ่งห้าสี่ห้า คือเป็นเบอร์โทรกลางที่สำหรับสำหรับการติดตามสินค้าสำหรับสินค้าที่มีปัญหานะครับ เมื่อเราโทรไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าหากสินค้ามากกว่า สอง รายการหรือ สอง item หรือ สอง ชิ้นนะครับ ขึ้นไปเนี่ย นะครับ ที่ไม่ใช่ tag เดียวนะ ก็ ก็จะทำให้ว่าลักษณะคือเขาก็จะให้เราส่ง คำร้องเพื่อขอตรวจสอบครับ ก็คือส่งไปทางอีเมล ซึ่งถ้าเผื่อคนที่ไม่สะดวกที่จะพิมพ์อีเมล หรือว่าใช้อีเมลไม่เป็นเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ครับครับ ข้อเสียข้อถัดมาของไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องอ การส่งทางไปรษณีย์ไทยเนี่ย ไปรษณีย์ไทยเนี่ยเราจะมีเป็นไปรษณีย์หลัก ไปรษณีย์หลักก็คือเป็นเป็นไปรษณีย์ อ่าไปรษณีย์หลักก็คือไปรษณีย์ของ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 รูปแบบหลักกับอีกสิ่งหนึ่งคือไปรษณีย์เอกชน ไปรษณีย์เอกชนคือรับช่วงต่อจากไปรษณีย์หลักอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจก่อน ถ้าหากว่าส่งแบบไปรษณีย์หลักเนี่ย อันนี้ก็จะส่งตรงตรงเวลาดีนะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นไปรษณีย์เอกชนเนี่ยเขาจะมีรอบส่งอย่างเช่นว่า อ่ามันจะเจอกรณีว่าเป็นหมู่บ้านหรือพื้นที่ห่างไกลอย่างเงี้ยเขาจะมีรอบส่งอย่างเช่นว่าอ่าในหนึ่งสัปดาห์ส่งทุกวันอังคารส่งทุกวันพุธหรือจะแยกว่าตำบลนี้จะไปเฉพาะวันอังคารอำเภอนี้ไปเฉพาะวันพุธอะไรประมาณนี้ครับทำให้เกิดการล่าช้าเกิดขึ้นครับ คือไอ้ตรงปณอนี่นะครับก็คือหมายว่ากรณีว่าเวลาเราส่งเราส่งที่ไปรษณีย์หลักใช่ไหมครับแต่ว่าพอไปปลายทางเสร็จปุ๊บเนี่ยบังเอิญบังเอิญไปติดเป็นพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ห่างไกลก็จะไปติดเป็นไปรษณีย์เอกชนครับหรือปณอนั่นเองครับทำให้เกิดการส่งสินค้าล่าช้าเกิดขึ้น โดยที่ว่าการส่งการที่เราจะไปรู้ว่าเราจะไปเจอปณอหรือไปรษณีย์เอกชนเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยครับว่าไอ้ตรงที่ปลายทางมันเป็นไปรษณีย์เอกชนหรือเปล่าเพราะเขาไม่มีการแจ้งหรือว่ามีบอร์ดหรืออะไรแจ้งให้เรารู้รายละเอียดอะไรเลยครับแล้วคราวนี้ก็จะมาข้อเสียเกี่ยวกับเรื่อง พัสดุ ซี โอ ดี นะครับก็คือเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้ที่ผมใช้มาก็จะเป็นบางพื้นที่นะ ที่ลักษณะคือพนักงานที่ทำการส่งสินค้าเนี่ยเขาจะโทรหาผู้รับปลายทางเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวครับคือพูดง่ายๆว่าเกี่ยวกับเรื่อง การที่เขาจะใส่ใจที่ส่งสินค้าให้ถึงผู้รับปลายทางเราจะไม่เหมือนอขนส่งเอกชนนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะดีกว่า ครับแล้วก็คราวนี้ผมพูดถึงระบบ ข้อเสียอีกข้อนะครับก็คือเกี่ยวกับการจัดส่ง ซี โอ ดี ของไปรษณีย์นะครับก็คือว่าจะมีปัญหากรณีว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการส่งสินค้าเก็บเงินปลายทางแล้วใช่ไหมครับก็จะได้รับเงินจากลูกค้าที่ปลายทางแล้วแต่ว่าปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเจ้าที่บางที่นะครับก็คือจะไม่นำเงินเข้าระบบครับทำให้เราได้เงิน ซี โอ ดี ล่าช้าครับครับข้อดีอีกข้อหนึ่งของไปรษณีย์ไทยนะครับก็คือว่าไปรษณีย์อื่นเนี่ยถ้าหากเราได้ทำการส่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางใช่ไหมเราจะต้องทำการเสียค่าธรรมเนียมตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำการส่งนะครับบวกกับค่าส่งนะครับแต่ถ้าหากเป็นของไปรษณีย์ไทยเนี่ยเราจ่ายแต่ค่าส่งอย่างเดียวครับส่วน ค่าธรรมเนียมในการเก็บเงินปลายทางยังไม่ต้องจ่ายครับผม แล้วก็ยังมีผลยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือว่าการส่งสินค้าของไปรษณีย์ไทยนะครับแบบ ซี โอ ดี เนี่ยหรือว่าสินค้าปกตินะครับเมื่อส่งไปปุ๊บแล้วส่งไม่สำเร็จปุ๊บสินค้าที่กลับมาต้นทางเนี่ยจะไม่มีค่าขนส่งในการรับสินค้าคืนครับครับคราวนี้ก็มาสรุปกันนะครับว่าจากประสบการณ์ของผมเองในเรื่องอ่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมนะครับ อ่าการขนส่งนะครับความรวดเร็วในการขนส่งอ่าเคอรี่เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือว่าจะเป็นของแฟลชนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยอันที่สามเนี่ยไปรษณีย์กับเบสเนี่ยจะความเร็วพอกันครับครับถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคะแนนเกี่ยวกับคุณภาพในการให้บริการนะครับอันนี้คือผมไม่มีการจัดอันดับนะครับเพราะว่าคุณภาพการให้บริการเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวของพนักงานแต่ละขนส่งเองด้วยเหมือนกันแล้วก็แต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ผมให้เท่าเทียมกันครับครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของราคาครับราคาเนี่ยจะต้องอ่าแยกเป็นสองอย่างนะครับก็คือเป็นของชิ้นเล็กแล้วก็เป็นของชิ้นขนาดใหญ่ ครับผม ราคานะครับก็ถ้าเป็นของชิ้นเล็กนะครับผมก็แนะนำว่าให้ส่งเป็นแฟลชกับเบสนะครับ แล้วก็อันดับสองก็จะเป็นไปรษณีย์แล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเคอรี่ครับผมอันนี้ผมดูจากราคานะครับของชิ้นเล็กนะครับคราวนี้เป็นของชิ้นใหญ่นะครับของชิ้นใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของชิ้นใหญ่ที่น้ำหนักเบาก่อนนะครับของชิ้นน้ำหนักเบาเนี่ยผมให้เป็นไปรษณีย์อันดับที่หนึ่งนะครับส่วนขนส่งอื่นเนี่ยพอๆกันครับผมครับคราวนี้เป็นของชิ้นใหญ่ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับถ้าเป็นน้ำหนักค่อนข้างมากอันนี้เนี่ยก็คือว่าที่ผมใช้เคยใช้บริการมาเนี่ยก็จะพอๆกันนะครับขนส่งที่ที่พูดมาไม่ว่าไปไปรษณีย์ไทย แฟลช Flash Express Best นะครับผม แล้วก็เคอรี่ครับจะพอๆกันนะครับอันนี้แต่ว่าผมอยากจะแนะนำนิดนึงว่าเกี่ยวกับเรื่องพัสดุที่น้ำหนักค่อนข้างมากเนี่ย อาจจะเราสามารถเลือกขนส่งเอกชนอื่นได้ อย่างเช่นว่า นิ่มเอ็กเพรสอย่างเงี้ยครับหรือพัสดุพันไทยครับซึ่งเราวิธีการดูก็ดูจากราคาที่เขาคิด เพราะว่าแต่ละที่เขาก็จะมีการวัดปริมาตรอะไรแตกต่างกัน แล้วก็น้ำหนักออกน้ำหนักน้ำหนักเองแล้วก็ปริมาตรของกล่องเองเนี่ยทำให้ได้ราคาที่แตกต่างกันครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆพิจารณาเองครับตัวนี้ครับคราวนี้ก็มาดูอัตราการส่งส่งสินค้าสำเร็จนะครับให้กับผู้รับที่ปลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งสินค้าแบบรูปแบบธรรมดา หรือว่าจะเป็นการส่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ผมให้คะแนนของแฟลชนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งครับ ตัวนี้ ครับ เนื่องจากว่า Flash Express เองเนี่ยคือการส่งสินค้าเราเมื่อส่งไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่เคยโทรมาถามเรานะครับ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างเช่นว่าเบอร์ผิดหรืออะไรนะครับเขาก็จะดูหน้ากล่องที่เราได้ทำการจ่ายที่หน้ากล่องนะครับ ส่วนลำดับที่สองเนี่ยผมให้ Best กับอ่าเคอรี่เสมอกัน อันนี้คือเมื่อเกิดการผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องเบอร์โทรเนี่ยเขาจะโทรมาที่ ผู้ส่งต้นทางนะครับ เพื่อทำการสอบถามอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้ส่วนลำดับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไปรษณีย์อันนี้สาเหตุที่ไปรษณีย์เป็นลำดับสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่า อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะที่ผมใช้มาก็คือผมส่งไปปุ๊บเนี่ยคือเมื่อส่งไม่สำเร็จปุ๊บอาจจะเป็นบางเพียงบางพื้นที่นะครับ อันนี้ผมพูดบางพื้นที่ก็คือว่าจะโทรไปหาลูกค้าส่ง ซี โอ ดี แค่ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นก็คือให้ลูกค้าติดตามพัสดุหรือไปเอาสินค้าที่สาขาเองนะครับ ถ้าหากลูกค้าไม่ใส่ใจก็กลายเป็นว่า ไม่รับสินค้าครับแล้วก็สินค้าก็ตีกลับมาหาเลยครับซึ่งผมเจอกับตัวผมเองก็คือว่าสินค้าตีกลับมามาที่มามาหาผมแล้วผมยังไม่รู้เลยครับแล้วมารู้อีกทีหนึ่งคือเจ้าที่ไปรษณีย์ต้นทางให้ผมไปรับสินค้าครับต่อมาก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอความรวดเร็วเมื่อเวลาที่เราไปส่งสินค้าที่หน้าสาขานะครับผมอันนี้ผมให้ แฟลชนะครับกับไปรษณีย์ไทยเสมอกันครับ ส่วน Best และเคอรี่เนี่ยเป็นอันดับรองลงมาครับครับแฟลชนะครับเหตุผลที่ผมให้เสมอกับไปรษณีย์นะครับแฟลชเนี่ยคือเมื่อเวลาเราไปส่งสินค้านะครับแฟลชเองเนี่ยเขาจะมีการบันทึกฐานข้อมูลไว้ ซึ่งฐานข้อมูลในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ฐานข้อมูลเฉพาะ ไอ ดี ของเรา คือหมายว่าเขาจะรวมทุกคนที่เคยใช้บริการกับแฟลชทั้งหมดเลย เมื่อเราคีย์เข้าไปปุ๊บก็จะเจอชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ซึ่งจะทำให้ง่ายและสะดวกรวดเร็วในการที่จะทำการคีย์รับข้อมูลได้รวดเร็วครับ ครับ ส่วนไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็ที่ผมให้เสมอกับแฟลชนะครับ ไปรษณีย์ไทยเนี่ยเวลาเขาคีย์รับสินค้านะครับเขาจะคีย์เฉพาะ ชื่ออย่างเดียว แต่ไม่ไม่ต้องคีย์ที่ที่อยู่ครับของของของผู้รับปลายทางครับผมทำให้รวดเร็วครับ Best กับของ Kerry เนี่ยคือผมให้เสมอกันเป็น อันที่สองความเร็วในการให้บริการเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าฐานข้อมูลลูกค้าเนี่ยจะผูกติดเฉพาะกับ ไอ ดี ของผู้ส่งนั้นๆเท่านั้นนะครับ จะไม่ครอบคลุม เหมือนกับของแฟลชครับครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าหากว่าสมมุติว่าเราเป็นคนขายของใช่ไหมครับ ขายของปุ๊บแล้วเราส่งสินค้าให้กับ เพื่อนหรือให้กับใครก็ช่างแหละ ถ้าเผื่อเขาเคย ซื้อสินค้าจากเราไปเนี่ย มันจะมีฐานข้อมูลเฉพาะในใน ไอ ดี ของเราครับ แต่ถ้าเผื่อไม่มีปุ๊บเนี่ย พนักงานจะต้องทำการคีย์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดเข้าในระบบใหม่ครับ แม้ว่า คนที่เขาซื้อของกับเราครับเขาเคยซื้อสินค้า กับเจ้าอื่นซึ่งส่งโดยเคอรี่ก็ตามจะไม่มีฐานข้อมูลอยู่ในระบบครับครับต่อมาก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเปรียบเทียบกับเรื่องการที่เราโทรศัพท์เพื่อทำการติดตามพัสดุนะครับโดยสามารถโทรเข้าที่เบอร์ของ call center นะครับก็อันนี้ผมจะให้ไปรษณีย์ไทยกับเคอรี่ เท่ากันครับอันนี้ หมายเลขหนึ่งครับส่วนหมายเลขสองก็จะให้ Flash Flash กับ Flash กับ Best ครับเท่ากันครับ เพราะเนื่องจากว่าอันนี้ผมจะดูจากอะไรอันนี้ผมจะดูจากว่าอันแรกก็คือการหาเบอร์ติดต่อที่ค่อนข้างง่ายหรือยากอันที่สองคือว่าช่วงเวลาระยะเวลาที่พนักงานที่เราโทรไปที่ศูนย์กลางแล้วเขาจะ ติดต่อกับเราหรือเราหรือหรือเขารับรับสายเราอะครับก็อาจจะช้าเร็วผมเลยเรียงลำดับตามนี้ครับ ครับก็ จากขนส่งทั้งหมดที่ผม ได้พูดให้เพื่อนๆฟังนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ของผมในการใช้บริการแล้วก็ได้เปรียบเทียบในหัวข้อต่างๆออกมานะครับก็อันนี้คือผมก็ให้เพื่อนๆได้ คิดเองนะครับว่า ถ้าเผื่อเราต้องการคนเราต้องการส่งสินค้าเนี่ยแล้วเราต้องการให้ตรงโจทย์ในการที่ใช้งานอย่างเช่นว่าต้องการขนส่งที่รวดเร็วรวดเร็วหรืออะไรเงี้ยเราก็อาจจะเลือกขนส่งตามที่ ตามหัวข้อที่ผมได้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 กล่าวไว้คือผมได้เปรียบเทียบไปให้แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ให้ถูกต้อง ได้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหน มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้บริการส่งหรืออยากให้ผมเปรียบเทียบขนส่งอื่นที่ไม่ได้อยู่ในขนส่งที่อยู่ใน list ที่ผมมาเปรียบเทียบในวันนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปของผมได้นะครับสำหรับวันนี้รักบี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ